สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เล็กออกมาขุดจิหล่ออยู่นาเนาะ เล็กขุดไปขุดมา ย่างไปย่างมาพี่น้อง เห็นเห็ดปวกนี่ เห็ดปวกพี่น้อง นี่ เห็ดปวก นี่ มันกำลังกินจีมอยู่พี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง นี่ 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 เห็ดปวก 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 นี่พี่น้อง นี่ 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 เห็ดปวก พี่น้อง เห็ดปวกนี่ บ่ได้เอามีดมาพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกดำๆ มาพี่น้อง เห็ดปวกจิก นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดปวก ข่อยเอามือจกนี่ เห็ด นี่ นี่ นั่นพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ ใช่แล้ว ปกเห็ดปวกไว้ในนี้ นี่ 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 เห็ดปวกพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ เห็ดปวก เห็ดปวก ได้บ่หลาย เป็นทางเกวียนสมัยตะกี้เลยพี่น้อง น้ำเซาะเหลือส่ำนี้เด้ ทางเกวียนเป็นฮ่อมขึ้นไป สงสัยมันไปอันบาลาน้ำ ลงไปละหาโคกกับกุนฮีม่วงไข่เนาะพี่น้อง ทางเกวียนเลยนี่ ตะกี้ดีเราจนฮ่อมลงฮ่อมลงเหลือน้อยๆ ได้เบิ่งเห็ดปวกกันเด้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้ พอเอาะอยู่ ในถุงนี่ก็จะเป็นขี้ซี่เนาะพี่น้อง เอาไปยาเฮือเนาะ เผื่อลงห้วยลงหนอง เฮือมันรั่วก็เลยเอาไปยาเฮือนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่รับชมรับฟังเด้อ สบายดี